ข่าวเด็ดข่าวดียังมีอีกเพียบ ช่วงหน้านะคะ
ไร้สาระมากเนี่ยค่ะก็มาแก้ข่าวแล้วกัน
เบลวันพิงกี้ น้ำชาทวิตแรง และสเก็ตดาว
คนอื่นจะยังไงเดียไม่รู้ค่ะ แต่เดียจัดแน่นค่ะ
ร่วมกระจายข่าวโดย ชาเขียวมิเรอิ สกอตรังนกแท้รอยัลพรีเมียมไซลิทอล
ช่วงนี้กระจายข่าวฮอตเป็นชุด ข่าวเก่าเพิ่งจะซา ข่าวใหม่มาอีกแล้ว กุ๊กกิ๊กกับพี่แบงค์วงแบล็กวานิลาจริงเปล่าคะพี่พิงกี้
คดีเก่ายังไม่ทันวายคดีใหม่ก็มีมาให้ปวดขมับอีกแล้วสำหรับนางเอกพิงกี้สาวิกาที่มีข่าวว่าหนุ่มแบงค์วงแบล็กวานิลาตามขายขนมจีบเพราะหลงเสน่ห์สาวรีลีรัก
ขนาดไม่เจอไม่ยุ่งกับใครแล้วก็ยังมีข่าวที่ไปทำให้เบลกับแบงค์อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นข่าวที่แบบ ไร้สาระมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าจับให้กี้ไปอะไรเลยเพราะว่าสงสารแบบข่าวแล้วก็แฟนคลับเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะก็มาแก้ข่าวแล้วกัน
ขณะที่สาวเบลวงเกอรี่เบอรี่หวานใจตัวจริงของหนุ่มแบงค์ก็ยอมรับว่าพอได้ยินข่าวหนุ่มแบงค์ตามจีบสาวกี้ก็อดคิดมากไม่ได้เหมือนกัน
มันก็ต้องมีบ้างแต่บอกว่าคือดีกว่าที่เขาไม่เปิดเผยเลยแล้วเขาเงียบแล้วเขาเก็บถูกป่ะถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมันไม่ใช่คือความโชคดีของเราคิดแบบนี้มีบ้างอารมณ์ที่จะหน่วงหน่วงเพราะว่า พอมีข่าวออกมาแล้วเขาก็ ไม่ได้หวานมันก็จะมีบ้างใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ 10 ปีแล้ว Nine Entertain
ฉลองก้าวสู่ปีที่ 10 ไปแบบ super big เลยล่ะค่ะสำหรับกิจกรรม Nine Entertain Birthday Festival เมื่อวานนี้โดยมีเหล่าศิลปินคนบันเทิงมาร่วมยินดีอย่างคับคั่งส่วนสาวน้ำชาชีรณัฐพอโชว์เสียงสวยอวยพรวันเกิดเสร็จเจ้าตัวก็ปาดเหงื่อเคลียร์ข่าวฉาวเรื่องทวิตข้อความเหวี่ยงใส่ทั้งอดีตหวานใจหนุ่มก้องกรุณและสาวแต้วณฐพร
คือเรื่องทวิตเตอร์เนี่ยถ้ายอมรับว่ามันเป็นความผิดของชาเองอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ชั่ววูบคือเป็นใครใครก็รู้สึกอะ
กลัวแฟนคลับจะมีปัญหากันไหมทั้งสองฝ่ายระหว่างเรากับแต้ว
คือชาก็เห็นแฟนคลับของชาแล้วก็ของเขาก็มีทะเลาะกันอะไรเงี้ยจริงๆชาไม่อยากให้ทะเลาะกันเลยอะค่ะคือไม่อยากให้มีเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยซ้ำก็ต้องขอโทษด้วยเรื่องทวิตเตอร์
คนจะมองว่าเราเป็นเกาเหลาคู่ใหม่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะชาโอเคแล้วจริงๆเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยมันแค่มันเกี่ยวกับชากับพี่ก้องสองคนคือถ้าสมมติว่าเขาจะยังไงหรือว่าอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาคือชายินดีด้วยทุกอย่างจบลงได้ดีจริงๆไม่อยากทะเลาะกันแล้วค่ะ
ด้านนางเอกหน้าหวานหนูนาหนึ่งธิดาขอเคลียร์ข่าวควงคู่หนุ่มบอยพิษณุไปกรี๊ดคอนเสิร์ต AF แบบไม่มึนโฮว่าพี่บอยไม่ใช่กิ๊กหนูนาชัวร์
ก็ไปดูแล้วก็มีแบบว่าเพื่อนๆที่หลายคนค่ะหนูก็เหมือนขอแบบว่าติดต่อขอบัตรไปทาง AF ซึ่งก็ต้องขอทางพี่บอยไปด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ
มีท่าทีมาจีบไหมครับว่าเอาบัตรมาล่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีค่ะเขาจะเห็นเราเป็นน้องมากกว่าค่ะ
ใครจะควงใครไปเชียร์ใครไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ ๆ สุดยอดนักล่าฝันแชมป์ True Academy Fantasia ซีซั่น8 ก็ตกเป็นของหนุ่มต้น V9 ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้ยังไม่อยากเชื่อเลยครับว่าตัวเองเพิ่งจะได้มานะครับ แต่ว่าก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้วครับ คือต้น อยากเป็นนักร้องอะครับ ต้นลอง AF มาตั้งแต่ซีซั่น6แล้วครับ
เพราะเป็นหนุ่มรักธรรมชาติ พระเอกหนุ่มสมาร์ทกฤษดา ก็เลยเลือกสรรผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากธรรมชาติ เพื่อดูแลตัวเองเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเห็ดหายาก 5 ชนิด ที่นำมาสกัดรวมกันอย่างเข้มข้นเนี่ย หนุ่มสมาร์ทบอกว่าชอบมากๆ เลยตกลงรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้ซะเลย ว้าวนับเป็นตัวแทนของคนยุคใหม่ที่จะมาสร้างกระแสให้คนไทยหันมาใส่ใจสุขภาพ กับทางเลือกใหม่แบบธรรมชาติด้วยวิธีง่าย ๆทำได้ทุกๆวันจริง ๆ ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากนะครับ ก็อยากบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติหรือว่าทานเจเนี่ยก็สามารถดื่มได้
ขั้นตอนการถ่ายทำโฆษณาชุดนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ถ่ายทำกัน2วันนะครับ ก็ไปถ่ายทำกันอยู่ในป่านะครับ ก็เป็นธรรมชาติมาก
แอบมีโชว์เซ็กซี่หน่อยๆนะในโฆษณา
เอ้าเราก็ต้องดูว่าเราทานแล้วเราแบบทานแล้วเราแข็งแรงครับผม
ซิกแพคเพียบ
ผมก็พยายามที่จะทานอาหารให้ครบ5หมู่พักผ่อนให้พอออกกำลังแล้วก็ทานอาหารเสริมที่ดีครับ
แม้เป็นหนุ่มที่รักตัวเองแบบนี้นี่เอง สาวๆ ถึงรุมโปรยเสน่ห์ให้ไม่มีหยุด
ช่วงหน้าไปเข้าครัวกับพี่เจนสุดากันค่ะ
ว่าฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้จัก แล้วมารู้จักกันบนเวทีซุปตาออนสเตจนะครับ
If you need me, call me. No matter where you are, no matter how far. Just call my name, I'll be there in a hurry.
ด้วยพลังความเร็วและความเชี่ยวชาญระดับโลก ด้านการขนส่งด่วนระหว่างประเทศ เราพร้อมขับเคลื่อนธุรกิจทุกขนาดให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จ เราคือพลังที่จะก้าวไปพร้อมกับคุณ DHL Express Excellence Simply Delivered.
ฟันไม่ขาวไม่น่าดู ลอง Sparkle White สะอาดลดคราบฟันดูขาว น่าดู
Sparkle White.
ฟันไม่ขาวไม่น่าดู ลอง Sparkle White สะอาดลดคราบฟันดูขาว น่าดู
Sparkle White.
ริต้าพิสูจน์แล้วค่ะ จะกี่เดือนผ่านไป ผิวก็ดูใส ไม่ห่วงแล้วค่ะ จุดด่างดำจากแดด
Neutrogena Fine Fairness Cream SPF 22 ช่วยจัดการจุดด่างดำสะสม เปล่งพลังดูกระจ่างใส มั่นใจเต็มประสิทธิภาพ Neutrogena
ผงซักฟอกที่คุณใช้ดีพอหรือยัง เรากำลังทดสอบยอดผงซักฟอกที่ดีสำหรับเมือง พบแล้ว Breeze XL พลังขจัดคราบที่เหนือกว่าที่เครื่องซักผ้าแนะนำสมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านซักเครื่อง
เพราะไม่ได้บำรุงทุกวันเหมือนผิวหน้า ผิวกายจึงดูคล้ำกว่า Vaseline Healthy White ด้วยวิตามิน B3 และ Triple Sunscreen บำรุงทุกวันเพื่อผิวกายเนียนใสสม่ำเสมอเหมือนกับผิวหน้า ชนะขาดลอย ผิวดูกระจ่างใสทั่วเรือนร่างด้วย Vaseline ทุกวัน
รสดี มีอะไรดีแม่หนูถึงใช้ทุกครั้ง
ลองก้มมาดูสิ นี่ไง เนื้อหมูรสดี คัดแต่ส่วนที่ดี
แล้วเอามาทำอะไรอะคะ
ทำผงหมูของเราเองจ้ะ
หอมจัง
คัดเครื่องเทศอย่างดี
เอามาเก็บไว้ในนี้ นี่เป็นความลับใช่ไหมคะ
ไม่ลับไปดูที่โรงงานได้เลย
คุยอยู่กับใครจ้ะลูก
คุยกับหมูค่ะแม่
แกงทอดหอมอร่อยในพริบตาหมูครัวรสดี
มาม่าแจกโชคทอง3ชั้น ชั้นที่ 1รวยทอง1 บาทวันนี้ ผู้โชคดีคือคุณธารารัตน์ฐานคุณรีบส่งมาม่ามาลุ้นรวยทอง1 บาททุกวันเฉพาะซองมุมทองลุ้นทอง5 บาททุกสัปดาห์และรถฟอร์จูเนอร์ก่อน27 ตุลาคมนี้
ร่วมกระจายข่าวโดยพาราแคปบรรเทาปวดลดไข้โดยบริษัทมาสลัดจำกัด แพนเมลาสมาไวท์เทนนิ่ง รองเท้าบาจา
หิวแล้วค่ะพี่เจน วันนี้เมนูเด็ดอะไรเอ่ย
ช่วงจานโปรดเมนูอร่อย สนับสนุนโดยผงปรุงรสรสดี เดินทางไปชิมมาก็หลายที่ วันนี้สาวสวยเจนสุดาขอสวมมาดเชฟโชว์ฝีมือทำอาหารกับเขาบ้าง เลยมาขอสูตรเด็ดความอร่อยที่ร้าน Banana Leaf กับการทำอาหารจานโปรดซะหน่อยค่ะ
และเมนูที่เจนจะลงมือทำเองวันนี้เลยนะคะ ก็คือซี่โครงหมูขลุกขลิก Banana Leaf นั่นเองค่ะ ที่ร้านเนี่ยเขาอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีเครื่องปรุงยังไงบ้างเนี่ยต้องถามเชฟที่จะมาช่วยเจนทำวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเชฟตง
สวัสดีครับผม
ค่ะ มีเครื่องปรุงอะไรบ้างอะคะ
เมนูอร่อยเริ่มจากเทน้ำมันใส่กระทะ
งั้นเราจะใส่กะทิกี่ช้อนดีคะ
ใส่ให้พอดีขอบ
พริกไทยนะคะ ซึ่งขั้นตอนที่จะช่วยเพิ่มรสชาติให้มีรสชาติเข้มข้นขึ้นเนี่ยนะคะเจนจะเพิ่มผงปรุงรสรสหมูค่ะ ซึ่งคัดสรรจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพช่วยให้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็หอมอร่อยยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวต้องให้เชฟช่วยชิมหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากครับ
โอ้โหซี่โครงหมูขลุกขลิก Banana Leaf ของเจนเนี่ยนะคะ ได้รับคำชมจากเชฟตงด้วยนะคะ แล้วก็เจนก็สามารถที่จะเอากลับไปทำที่บ้านได้ด้วยง่ายมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณนะคะ เชฟตงที่มาช่วยสอนเจนทำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้พี่นาเดียย้ำว่าขาดไม่ได้เด็ดขาดอะล้อเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้มาอมยิ้มเบาๆไปกับซุปตาเป้อารักษ์ที่กว่าจะพูด VTR เชิญชวนให้แฟนๆมาชมคอนเสิร์ตซุปตา on Stage ได้เนี่ยก็เพี้ยนไปหลาย take เชียวค่ะ
เจอกันแน่นอนครับ 18 ตุลาคมนี้ครับ
ไม่ใช่ 18 อ่ะไม่เป็นไรจะเป้ take 2
เจอกันแน่นอนครับ 8 ตุลาคมนี้ครับ จัดเต็มจัดแน่นจัดหนัก
เป้จ๊ะจูนอีกนิดนะจ๊ะอ่ะ take 3
เจอกันแน่นอนครับ 8 ตุลาคมนี้จัดเต็มจัดแน่นจัดหนักจัดพรึบครับผมคอนเสิร์ตซุปตา on Stage 17 ปีโพลีพลัสครับผม
มาถึงคิวซุปตาอ๋อมอรรคพันธ์กับนางร้ายเสียงแหลมแก้มบุ๋มกันบ้าง งานเนี้ยกว่าจะลงตัวก็หลาย take อยู่เหมือนกัน
จัดเต็มไหมครับ
จัดเต็มแน่นอนค่ะ
เจอกันบนคอนเสิร์ตซุปไม่พูดล่ะ
อ้าวอ้าว แหมสาวแก้มบุ๋มเขาตื่นเต้นนี่ค่ะอ๋อมอ่ะเอาใหม่ take 2จ้ะ
จัดเต็มไหมครับ
จัดเต็มแน่นอนค่ะ
เจอกันบนคอนเสิร์ตซุปตา on Stage
แก้มจ๊ะ take เนี้ยตัวใครตัวมันละกันนะคะ
เจอกันบนคอนเสิร์ตซุปตา on Stage นะครับ
รายการ VIP คืนนี้พบกับน้องจ่อย เด็กน้อยที่เคยไปทัวร์เมืองนรกมาแล้ว เขาจะมาเล่าให้เราฟังว่าเขาไปเจออะไรมาบ้าง ทาง Modern Night TV คืนนี้ขอบคุณเครื่องประดับจาก Miss Pretty ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้